สวัสดี ยันวันนี้เราจะมารีวิวแกะกับ โทรศัพท์ยี่ห้อซัมซุง ใช่ ลองแกะกันดูเลย อ้าว มัน ยี่ห้อออเนอร์นี่นา ไม่ใช่ซัมซุง เลือกมาผิดโอย อ้าวกระเด็นมาเหมือนเดิมเหรอว้า